ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีฝนมันจะตกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาไมค์มา พอดีมา นั่งอยู่หน้าบ้านเนาะแล้วก็มีเพื่อนทักมานะครับ รู้สึกจะเป็นฝั่งสปป.ลาวคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งบ้านเราคนหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เขายิงระยะที่15 เมตรนะครับ มันกลุ่มมันบานอ่ะมันบานเป็นจานข้าวเลยนะครับเขาบอกว่าให้เช็คจุดไหนนะครับ ก็ ผมให้ตรวจสอบนะครับ อย่างแรกก็คือตรวจสอบลำนะครับ ว่ามันสะดุดไหมเขาบอกมันไม่สะดุดนะครับ มันกินเกลียวสวยกินเกลียวปกติ แล้วผมก็ให้เขาเช็คเก็บเสียงนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใส่นะครับ ใส่กับไม่ใส่มันก็แตกต่างกันนะครับเขาบอกว่ามันก็บานเหมือนเดิมอ่ะก็คือจะใส่หรือไม่ใส่มันก็บานเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่จุดไหนได้อีกนะครับ ผมก็บอกว่าให้เช็คค้อน เช็คระยะค้อน เขาก็บอกว่ามันปกตินะครับ ซึ่งเขาไม่มีเครื่องวัดนะ มันก็เลยตอบยากว่า มันตีครั้งหนึ่งลูกมันวิ่งเสถียรเท่ากันหรือเปล่า แต่เอาละไม่มีเครื่องวัดก็ไม่เป็นไร แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้เขาเช็คนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยิงไป 15 เมตร 20 เมตร แล้วกลุ่มมันแตกนะครับ ก็ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือรังเพลิงของมันนะครับ ก็คือส่วนมากอะทุกค่ายเขาจะคว้านมาให้แล้วล่ะรังเพลิงอะ แต่ว่าบางทีเรามาใช้กับโหลดของเราอะมันบางทีมันก็ไม่พอดีนะครับ อย่างถ้าเป็นชุดบูท บางคนใส่บูท ยัดเข้าไปผ่านบูทเข้าลำ แบบนี้ก็มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ เพราะว่าบูทมันบังคับลูกไม่ให้มัน เอียงอยู่แล้ว แต่ถ้ารุ่นบูทถ้าระยะ 20 เมตร แก้ทุกอย่างแล้วก็อยากให้เช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับ ก็คือรังเพลิงนะครับ ส่วนมากเขาจะทำมาให้เนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อันนี้ที่ผมคว้านมานะ ก็คือผมคว้านมา ปกติอะรังเพลิงที่ดีมันต้องดันเข้าไปแล้วให้มัน ตูดลูกมันเข้าไปเสมอนะครับ แต่อันนี้ที่เอามาให้ดูก็คือมันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันกว้างไปนะครับ มันมองเห็นไหมเห็นไหมช่วงตูดมันกว้างไปนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มันก็มีสิทธิ์เอียงเหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็ตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ตรงที่มันใหญ่ไปเนี่ย ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เอาดอกสว่านนะครับ จับกระดาษทรายแล้วก็ปั่น ปั่น แล้วก็เอาลูกลองดูนะครับ ให้มันพอดีอ่ะ ให้หัวกระโปรงมันเข้าได้แล้วก็ให้ลูกมันเสมอนะครับ มันจะไม่มีช่องว่างแบบนี้นะ อันนี้มันมีช่องว่างนะ มันทำให้เบี้ยวได้นะครับ ตูดลูกมันเบี้ยวได้นะเวลาเราป้อนนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับ ผมเคยตัดทิ้ง แล้วมันเข้าไม่สุด ทีนี้มันก็จะเข้าไปแค่ครึ่งหัวลูกนะครับ พอเราดันมันก็ เราคิดว่าตรงแหละ แต่เวลาเราไปเทสทำกลุ่มแล้วอ่ะมันทำกลุ่มไม่ได้นะครับ ผมก็แก้ด้วยการวิธีเอากระดาษทรายนะครับ จับสว่านแล้วก็ปั่นใหม่ แล้วก็เอาลูกมาเทียบนะครับ ลูกมาเทียบให้มันเข้ายังไงก็คือพอดีอ่ะหัวมันเข้าได้ ตูดมันเข้าได้ ตูดมันเข้าไปเสมอนะครับ ตูดมันจะเข้าไปเสมอ มันจะไม่มีช่องว่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ อันนี้ก็คือมันเข้าได้หัวก็จริงอ่ะ ตูดมันก็เข้าได้แหละ แต่ว่ามันกว้างเกินไปนะครับ ก็อยากให้เช็คจุดนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่เอาไปเทสแล้ว10 เมตร 15 เมตร แล้วกลุ่มมันแตกนะครับ เช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็อยากให้เช็คตรงจุดนี้ด้วยนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะเข้าพอดีเด๊ะเลย ตัวนี้แต่งมานะครับ มันไม่เป็นบูทโหลดนะครับ ตัวเนี้ย มันจะกดเข้าไปปุ๊บ มันจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะพอดีทั้งหัวทั้งหางเลยนะครับ มันก็ส่งผลให้กลุ่มมันดีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขายเนาะ อันนี้เอามาประกอบเพื่อศึกษานะครับสำหรับใครที่ไม่แม่นนะครับ ก็ลองเช็คดูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบูทเป็นโหลดมาตรฐานหรือว่าโหลดบ้านๆที่เราทำเองนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ นี่นะครับรังเพลิงนะ ถ้าใครที่แก้ตรงอื่นหมดแล้วมันยังแตกอยู่นะครับ ก็ลองเช็คจุดนี้ดูนะครับ มันช่วยได้เยอะนะ ผมลองมาแล้ว แล้วก็เทสมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีรังเพลิงเลย โอกาสเบี้ยวมีเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเข้าแค่หัว บางทีเราก็ยัดตรงมั่งไม่ตรงมั่งเอียงมั่งนะครับ ถ้าเรามีรังเพลิง มันก็จะช่วยบังคับได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าหลวมไป อย่างนี้มันก็มีสิทธิ์ที่ทำให้ไม่เสถียรได้นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่ อะไรก็คือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมเนาะมาเล่าให้ฟังนะ ก็มีทักมา2คนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรทหารนะ พอดีนั่งอยู่หน้าบ้าน ก็เขาทักมาก็ อธิบายพิมพ์อธิบายแล้วมันอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ บางทีอ่ะมันคว้านมาแต่มันใหญ่ไปนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ เอาให้มันพอดีกับชายกระโปรงเราเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่า ใครที่มีปัญหากลุ่มแตกนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็โอเคครับ มีปัญหาติดขัดตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว